มาครับ มื้อนี้มานานะครับ นี่ว่าสิมาปลูกต้นยางนะครับ ไอ้จ่อย จ่อย
ครับผม
เจ้าเฮ็ดหยัง
ปลูกต้นยางล่ะหัวหน้า
ปลูกต้นยาง
ครับผม
เจ้าปลูกไว้หยัง ปลูกไว้ตัดอีกบ่
ปลูกไว้ตัดล่ะครับ <laughs> แม่บ่ได้ปลูกที่เก่าเด้อครับ
ปลูกถี่ๆ เด้อบาดที่นี่
แม่น
ตัดของข่อยดูบาดนี้ โอ้ย บ่ไหวครับ มื้อนี้เพิ่นให้มาปลูกซอยแล้วครับ เพิ่นตัดของผมไปเนาะ ให้เพิ่นมาตัดซอยตัวมื้อนี้ มาปลูกซอยตัว เพิ่นตัดของผมไปเนาะ
เออ จึงว่าบอกหัวหน้าว่าปลูกขี้ๆ เอา ปลูกขี้ๆ นะหัวหน้า เชื่อตัดอีกเถอะเนาะ
ปลูกถี่ๆ เห็นบ่
ครับ
เออ มื้อนี้เฮามากับไอ้จอยคือเก่านะครับ มาลงต้นยางนะครับ นี่ ต้นยางพุ่น ไอ้จอยเพิ่นกำลังงุบงักงุบงักอยู่ เพิ่นกำลังปลูกนะครับ
เอาความชื้นก่อน
เออ เอาได้การ เออ พุ่นไอ้จอยเพิ่นกำลังปลูก
มาครับมา หัวหน้าเพิ่นว่าสิพาเฮ็ดคันนาทองคำ
ว่าเฮ็ดคันนาทองคำแล้วครับ ในอนาคตนี่ล่ะ 2-3 ปีข้างหน้านี่ล่ะ เนี่ย
เตรียมจะ
อายุ 3-4 ปี 5 ปีไปนี่ก็ได้เก็บบนตัวเห็ด
เตรียมจะศึกษาดูงานโลด
เออ จัดการไว้ เอา สิเก็บนำอยู่ดอกมาปลูกซอยน่ะ